เด้อสบายดีพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วแล้วปลูกพืชตำห้องคือเก่า อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานี่คือเก่า มาเด้อมาเด้อ เพื่อนเพื่อนหมู่ฝูงทั้งหลาย นี่แหละอาชีพชาวนาเอาเบิ่งอันนี้แหละ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ฝนเด้อ มามามา ปลูกพืชลำห้องปลูกมะแตง ป้ากินป่นเห็นว่ะ
อย่ามาถ่ายคุณแม่ตัวเอ้ยจะอ้ายคุณนะ เป็นจังไดเมื่อยบ่
เหนื่อยแล้วเนาะ มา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  อยู่บ้านนาละกินปลากินป่น มาไว้เอาไว้ ตายเอารถในแล้ววะ โอ้ยนะ
บ่สมบูรณ์ <laughs> ขาดแล้วเฮ็ดจังไดอีก
ขาดแล้วก็ เห็ดข้องตอ เห็ดข้องตอแล้วก็ปลูก หากขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สอง <laughs> ปลาล้อมปลาหนะปลาบง ที่อยู่กรุงเทพเมืองไทยเป็นงานเป็นอย่างไรสบายดีบ่ สุขภาพแข็งแรงบ่ ปีใดล่ะสิมาอยู่ ใส่ปุ๋ยเคมี ต่อไปก็ได้ คงหาพันกีบ เป็นเงินบาทก็หาสิบบาท
ยี่สิบ
ปุ๋ยหลายสูตรคือเพิ่นกับบ่มีเงิน ก็ได้ ผู้ใดได้ยินกับปลาบง ปลาเจมปลาลอม และอยากได้ตะข่ายเนี่ยบ่หลายก็จักพันบาท คนละร้อยสองร้อย มีตะนางขายตะข่าย นี่โพดโลน ยามใหม่ยามแรงคือเก่า ปลูกมะถั่วมะแตงนี่แหละปลูกพืชสำห้องอยู่ไห่อยู่นาคือเก่า มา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  พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพุ่งพงทั้งหลาย กำลังปลูกกำลังลงมือนี่นะ อยู่บ้านนอกบ้านนาปลูกพืชสำห้อง มามามา แม่ป่าหน้าอ้าพ่อป่าหน้าสาวบ้านลุง มาเด้อ ผู้แสบผู้สาวมามา กำลังลงมือนี่นะกำลังเริ่มต้น สตาร์ทเลย
ปลูกแล้วเฮ็ดแนวใด
ปลูกแล้วก็ใส่ฝุ่นดูแลมันนี่แหละหดน้ำ เสาแรงนี่แหละ นี่ก็ได้ ปลูกแล้วเอาขี้แกบมาปก เออเสาแรงและหด เอาฝุ่นคอกมาใส่ ขี้งัวขี้ควาย ขี้ไก่ขี้หยังนี่แหละ มูดูนี่ ตะข่ายหอบเอออ้อมหัวก็ยังบอกอันนี้นี่นะ ที่คอเงินน้ำป่าอยู่ กรุงเทพเมืองไทยอยู่นี่นี่นะ บ่มีนี่นะเอาแยงอย่างนี้นะมุ้งขาด คันไปป่านะสาวเห็นกับเบิ้งแน่ <laughs> แล้วเบิ้งลูกเบิ้งหลานนี่แหละนี่ได้ นูสาวิก็เรากำลังใส่ฝุ่นนี่นะ กำลังใส่กำลังคุ้นเคียวอยู่ เสร็จแล้วก็ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำต่อได้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มูนซืนโฮเซลเด้อ ห่างกันประมาณ ยี่สิบเซนประมาณเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นภาษาลาวก็เศร้าเซน เป็นภาษาไทยก็ ยี่สิบเซนเท่านั้น <laughs>